เรือนจำจังหวัดอ่างทองจัดพิธีปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิศวะ ศาสิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เรือนจำจังหวัดอ่างทอง นายไมตรีรักร่วม ผู้อำนวยการส่วนควบคุมผู้ต้องขัง รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่มีความประพฤติดี ให้ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ และปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์คดีความผิดเล็กน้อย ผู้เจ็บป่วย พิการหรือทุพพลภาพ และผู้มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี รวมถึงคนชรา เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านั้นได้กลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดี อันจะเกิดคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป ซึ่งในครั้งนี้คาดว่ามีผู้ต้องราชทัณฑ์ได้รับการพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ซึ่งกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐ เอกชน องค์กรต่างๆ ได้ร่วมกันจัดเตรียมความพร้อมให้กับบุคคลดังกล่าว ทั้งการศึกษา อบรม พัฒนาจิตใจ และการฝึกทักษะอาชีพ และแนะแนวการประกอบอาชีพ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับพระราชทานอภัยโทษ สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุข มีอาชีพสุจริต ไม่เป็นภาระ และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ ปล่อยตัว เป็นผู้กระทำความผิดเล็กน้อย เจ็บป่วย พิการ ทุพพลภาพ คนชรา และผู้มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี เป็นผู้มีความประพฤติดี ซึ่งได้รับการแก้ไขฟื้นฟู และไม่เป็นภัยต่อสังคม เป็นผู้ต้องขังราชทัณฑ์หญิง ห้า คน ผู้ต้องราชทัณฑ์ชาย เก้าสิบสอง คน รวมจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน